ใครคือผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะคะ สวัสดีค่ะหมอเรนนี่ Wansitri ค่ะ โรคเบาหวานนั้นนะคะ เป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรมค่ะ ฉะนั้นนะคะ ผู้ที่มีญาติสายตรงนะคะ อย่างมีพ่อมีแม่นะคะ มีพี่น้องนะคะ ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งหากมีทั้งพ่อและแม่นะคะ เป็นโรคเบาหวานนะคะ รุ่นลูกนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้นะคะ ถึง50%ทีเดียวค่ะ นอกจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วนะคะ ก็ยังมีปัจจัยการใช้ชีวิตค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่อาจจะส่งผลให้เป็นโรคเบาหวานได้นะคะ ดังเช่น ผู้ที่มีปัญหาน้ำหนักเกินนะคะ หรือที่เรียกว่าอ้วนนะคะ ผู้ที่ไม่ชอบการออกกำลังกายนะคะ หรือมีไขมันในเลือดเนี่ยสูงนะคะ โดยคนกลุ่มนี้นะคะ จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่2ค่ะ ส่วนโรคเบาหวานชนิดที่1นะคะ ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นได้เท่าๆกันค่ะ คงทราบกันแล้วนะคะว่าใครมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานบ้างนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ พบกับสาระดีๆได้ใหม่นะคะ ในครั้งหน้าค่ะ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้หมอเรนนี่ Wansitri ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Do that one dance, baby. That one dance.